โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาเติมนะครับผม ตอนแรกนึกว่าจะแบบหมดไปแล้วนะครับผม ตัวนี้หมดไปแล้วนะครับผม ไปกวาดมาจากบริษัทมาอีกรอบนึงนะครับผม ถือว่าเป็นตัวสุดยอดตัวหนึ่งของเมื่อก่อนนะครับผม นะครับผม เห็นว่าเลิกสายการผลิตไปแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบกวาดมาหมดเลยนะครับผม เป็นคันเมอร์เมดนะครับผม exotic นะครับผมตัวนี้ ถ้าเก่าๆจะรู้จักกันดีนะครับผม ตัวนี้ผมได้มาประมาณที่น่าจะยี่สิบกว่าคันนะครับผม กวาดมาจากบริษัทหมดเกลี้ยงแล้วล่ะตอนนี้นะครับผมไม่เหลือแล้วนะครับ มาอยู่ที่ร้านหมดแล้วนะครับผมทุกทุกขนาดตั้งแต่เจ็ดฟุตแปดฟุตเก้าฟุตและสิบฟุตเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นคันสปิวนะครับผมเป็นคันตกปลานิลนะครับผม weight ค่อนข้างอ่อนนะครับผมตัวนี้ weight อยู่น่าน่าจะถ้า weight สายก็คงอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าปอนด์นะครับผม ก็คือใครเคยสัมผัสนะครับผมลูมิดไลท์คาร์ฟนะครับผมจะประมาณนั้นเลยนะครับ weight ของเขา ตัวนี้เขาจะไม่ได้บอก weight นะครับ weight สายก็จะ weight บอกแค่ weight ของเหยื่ออย่างเดียวก็คือ สิบถึงสามสิบ กรัมนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นเมอร์เมดนะครับผมก็จะมีสองสีนะจะมีสีน้ำตาลนะครับผมกับสีเขียวนะครับผมนะครับผมนะครับด้ามก๊อกยังไม่เคลือบตามสไตล์ของคันเมอร์เมดอยู่แล้วนะครับผมรีซีทฟูจินะครับผมนะครับด้ามก๊อกเต็มๆนะครับผมตูดก็จะแต่งนิดหน่อยนะครับผมก็ไม่ถือไม่ได้ถือว่าเยอะเพราะมันเป็นคันสไตล์เทพทั้งสไตล์เทพนะครับผมไอ้พวกนี้นะครับผมนิดหน่อยนะครับผมจะให้สวยจัดจ้านแบบพวกงานจีนมันไม่ได้นะครับผมอันนี้อันนี้จะเป็นคันตระกูลสูงนะครับผมตัวนี้นะครับผมนะครับตอนแรกเห็นว่าขาดไปประมาณเป็นสองปีสองปีไปแล้วนะไม่มีของมาแล้วนะครับผมเห็นบริษัทก็บอกว่าเลิกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับผมคงบริษัทเหลือก้นกุฏิของเขาก็ก็เลยจัดมาบอกที่ร้านก็เลยผมก็เลยเหมามาหมดเลยนะครับผมตัวนี้จะไม่ได้มีซองคันแถมนะครับผมจะมาเป็นถุงมาเลยนะครับผมเนี่ยมันจะมาเป็นถุงอย่างนี้มาเลยนะครับผมนะครับผมถุงคงเปื่อยอ่ะถ้าถ้าให้ผมเดานะนะครับผมถุงคงเปื่อยแต่ก็คือนั่นแหละครับผมคันเบ็ดนะฮะเหมือนวงการพระเครื่องเลยยิ่งเก่ายิ่งดีนะครับผมนะครับนะส่วนราคาราคาขายนะครับราคาขาย spin นะครับเป็นคัน spinning นะครับผม spinning นะครับผมเจ็ดฟุตพันสี่นะครับผมนะฮะแปดฟุตพันห้านะครับผมเก้าฟุตพันห้าห้าสิบนะครับผมและสิบฟุตนะครับสิบฟุตพันเจ็ดร้อยนะครับผมเนี่ยก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ยผมส่งไปแล้วนะครับผมส่งไปบ้างแล้วนะครับผม นะก็จะคือก็จะได้มาเนี่ยนะเนี่ยนะ Exotic สีเขียวนะเนี่ยได้ประมาณเจ็ดคันนะฮะสีน้ำตาลหนึ่งคันก็จะมีเพิ่มสีน้ำตาลอีกสิบคันนะครับสิบฟุต เก้าฟุตก็จะได้มาสามคันนะครับผมได้มาสามคันนะเก้าฟุต แปดฟุตได้มาเท่าไหร่นี่อ่ะหกเป็นเก้าสิบห้าคันนะครับผม เจ็ดฟุตได้มาสามคันเองนะครับผมส่วนไอ้พวกนี้ Pro Series อะไรเนี่ยก็คือหมดแล้ว นะครับผม นะครับก็คือได้มาน้อยครับผมผมที่ร้านจะได้มาน้อยก็คือเหมามาหมดสต็อกบริษัทแล้ว นะครับผม ไอ้พวกนี้สายเก็บนะครับผมพวกนี้สายเก็บนะครับสายโชว์เพื่อนว่ามีนะคมีมีคันรุ่นนี้นะครับนะฮะ นะฮะก็พวกนี้ก็จะ เก็บกันได้แบบยาวๆนะฮะคุณภาพถ้าเกิดเรามองถึงคุณภาพนี่ก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะของเขามันเหนียวอยู่แล้วนะครับผม แต่ก็คือถ้าเกินองศาอะไรก็ไม่เหลือนะครับโค้งไม่สระอาให้ยี่ห้ออะไรก็ไม่เหลือ นะครับผมตัวนี้จะเป็นลายผ้าที่กกคันนะครับถึงไกด์ตัวแรกนะครับผม นะครับไกด์ขาเดียวนะครับตั้งแต่ตัวที่หนึ่งนะครับผมและตัวที่สองนะครับผมนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนทรงไกด์นะครับผมก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับผมปลายก็จะเบาหน่อยนะครับผมรุ่นนี้จะเป็นปลายเบาหน่อย นะครับผมสเปคของทั้งเจ็ด แปด เก้า สิบนี่จะเหมือนเหมือนกัน นะครับผมเป็นลายผ้านะครับผม สนใจสินค้าทักได้เลยนะครับผมตัวนี้ นะครับผม นะ Mermaid Exotic นะครับบางคนก็น่าจะยังไม่เคยเห็นนะเป็นคันสปิลของค่าย Mermaid นะครับผม ตัวนี้ก็จะออกมาโอ้ยตั้งแต่สัก สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ขาดช่วงไปประมาณสักสองปีที่แล้วเนี่ย เริ่มหมดไปแล้วนะครับผมแล้วนี่ได้ได้มาปิดปิดสต็อกปิดปิดงบเข้าไปเลย นะครับผมสินค้าจากร้านพานิชพันฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม นะฮะจะรีบลงให้เลยนะครับผมวันนี้ นะฮะ Exotic นะครับผม Exotic นะฮะ เวทนะครับ สิบฟุต นะครับผม นะฮะ ป้ายธงประเทศอังกฤษด้วยนะครับผม นะฮะ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ น่าสวยจริงๆนะครับผม ลาจริงๆแล้วครับสวัสดีครับ